จากทุกๆภาคส่วนเลยค่ะ
ครับ จะเห็นว่าตอนนี้บรรยากาศนี่โอ้ผม
คึกคัก
มีทีมภาคมาอีกหลายคนนะฮะแล้ววันนี้คุณหนุ่มคงกระพันธ์ไม่ได้ลงเล่นนะฮะ นอกจาก
นะฮะตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับก็ได้ ลงมาที่
บาโวค่ะ
กรบาโวครับอยู่วัดแม่แตงนี่เอง
วัดแม่แตงนะคะ โจ๊กเกอร์ค่ะ แล้วก็พี่หนุ่มบางอ้อค่ะ เรื่องจริงผ่านจอนะคะทางช่อง 7ค่ะ
นักกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีม แมงปอล้อคลื่น ซึ่งส่วนใหญ่เป็น นักแสดงนักกีฬาอย่างที่ผมขึ้นกล่าวครั้งแรกว่า อธิการเดินลงมาไม่มีกรี๊ดเลย นะฮะแต่พอ ท่านศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนำทีมลงมาในกรี๊ดเต็ม อัฒจันทร์ไปหมด ครับในนามของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จำเนียร ยศราช อธิการบดี มีความรู้สึกยินดี และขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ทุกท่านได้กรุณาให้เกียรติ มาร่วมการแข่งขันฟุตบอลดารา พบกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ แม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ ในแผ่นดินในวันนี้ ในโอกาสนี้ มหาวิทยาลัยจึงได้จัดการแข่งขันฟุตบอลดารา ทีมแมงปอล้อคลื่น นำทีมโดยคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง พบหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำทีมโดย ท่านชนะแพ่งพิบูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีความยินดี และขอต้อนรับทุกท่าน ร่วมชมและให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองฝ่าย ในการแข่งขันฟุตบอลดารา พบหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ แม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดินได้ณบัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จำเนียร ยศราชครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ผลงานที่มากมาย
รับ ผลงานอะไรฮะ
ครับจบไปหมาดๆนะฮะจากเรือนเสน่หา
เรือนเสน่หานะครับตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าเกลียด
ครับ แล้วก็พี่เวฟสาลินครับผม
เวฟสาลินบางยี่ขันนะครับแหม
นะจากชกน้อง หวานนั่นเองนะฮะโอ้ตอนนี้
นะจกน้ำหวานนะครับ
บทบาทกำลังเข้มข้นเลยนะครับ
และนี่ที่กำลังแตะบอลอยู่นี่ไข่หวา
ครับ
คุณต๊อกสุภกรนะครับหมายเลข3ต๊อกสุภกร
โอ้โหต๊อกนี่ไม่ได้เลยนะ
เอ้ยเบาๆไว้ต๊อกเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
เป็นนักกีฬาบ้ากำลังนะ
อันนี้ระดับผู้บริหารทั้งนั้นนะต๊อกเดี๋ยวไม่ได้กลับนะเดี๋ยวไม่ได้กลับกรุงเทพนะ
โจ๊กเกอร์นะครับถ้ายิงอย่างนี้นะครับกลับไปเลี้ยงลูกดีกว่านะครับผม
นะ
ลูกแฝดด้วยลูกแฝด
ลูกโจ๊กนะฮะ
เขามีเคล็ดลับเหรอครับ
มีเคล็ดลับครับ
ไม่ธรรมดาฮะ
นะเปลี่ยนตัวนะเตรียมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ
แล้วก็ นี่เรียกเสียงกรี๊ดกันหน่อยดิ
ครับ
แต่พอเคลียร์เสร็จแล้วคอยหลบตลอดเลยนะ
แล้วก็ยังมีน้องจอร์จครับผมนี่เด็กเชียงใหม่เลย
นี่ครับต๊อกสุภกรได้บอลอีกแล้วต๊อกสุภกรลากต๊อกสุภกรลาก
แล้วเลื่อยไปครับเลื่อยไปหาป้างเหรอครับ เลื่อยไปไหนเนี่ย
น้องจอร์จน้องจอร์จ
ดาจิมครับดาจิมครับ
ไปแล้วนี่ครับ
ดาจินไทย
โอ้โหหมายเลข 5
แล้วก็ เบทาโกร
โอ้ขอบพระคุณด้วยนะ
ขอเสียงปรบมือกับเบทาโกด้วยนะครับ
เบ
ครับ
กินไม่ได้เนี่ย
ต้องเอาไปเวฟก่อน
มันยังไม่สุกไง
ผมว่าเฮียหมูนี่
แต่รับประทานได้
เป็นทาโกนะครับ
เบทาโกนะ
เฮียหมูพูดคนเดียวนะฮะ
ครับผมโอ้แต่หอ
อ่ะไอเฮียกินแล้วกันเลยอ่ะ
นี่อร่อยมากครับแตงฟ้าเบทาโกนะ
ไอ้กอล์ฟ
ขอทำไส้กรอก